สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party นะแฝกนะครับผมช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผมมื้อนี้ครับผม อาคลิปต่อจากวังยานเนี่ยครับผมที่สอนสีดนะครับ ผมสีดแล้วแหละ มานี่มาอธิบายครับ อธิบายเหตุและผลเป็นหยังต้องสีด เป็นหยังต้องดูแล นะครับ เหตุผลข้อแรกก็คือ ต้นยางมันที่ชนะการเจริญเติบโตครับ ถ้าหาก ลาแป้งลงใบครับ นี่ครับผม ถืกทั้งสวนถามว่าผมจำทราบจำน้ำปานนี่เป็นหยังผมคือถืก ผมพลาดครับ พลาดน้ำหยัง พลาดน้ำกรมอุตุ ประกาศออกมาว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศเข้าฤดูร้อน ผมบ่คิดว่ามันสิมีหมอก ห้าแดกดากนี่ตัวกู ครับผม ขอโทษครับที่ว่าบ่สุภาพ แล้ววันนี้ เกิดการชนะการเติบโตแล้วบัดนี้ผลตามมานะครับ ผลตามมาคือเมื่อรา แป้งกินใบ ปุ๊บแล้วมันก็สิกินมาเรื่อยๆครับ ต้นยางต้นใดที่มีบาดมีแผลคือจังซี่ครับจังซี่ มันก็สิเข้าครับผมพอเข้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพอให้เบิ่งใกล้ๆพอเข้าแล้วมันสิไปกินน้ำท่อน้ำยางท่อน้ำเลี้ยงของเฮาแล้วมันก็สิอยู่ตลอดเลยครับ เออ มันเป็นหม่องอยู่หม่องกินของมันเบิ่งราแป้งกินของผมครับ เออ ของมัน ครับผมเป็นอยู่หม่องกินของมัน อยู่ในต้นนั่นแหละครับ และยามสีดนี่กระสีดแต่ต้นนี่ครับ ขึ้นใบครับผม ให้คิดภาพถึงอันหลังคาบ้านครับ ถ้าผู้ใดคิดบ่ออกให้คิดถึงหลังคาบ้าน นะครับผม เออ เดี๋ยว หาก่อนเดี๋ยวเด้อครับ แต่งกิ่งก่อน มันหลายโพด แต่งกิ่งไปพร้อม ครับผม ตัวนี้ก็หลายโพดอยู่นี่ที่ได้มาตัดทิมอยู่เห็นไหมครับราแป้งกินครับ เต็มเลย ผมพลาดปกติผมบ่เป็นบ่พลาดจังซี่เด้ครับ ปกติผมสิบ่พลาดครับ มัน กรมอุตุเล่นงานผมแล้ว นี่วันที่หกแล้วนี่ วันที่หก วันที่หก มีเอ่อมีนาแล้วมันยังมีหมอกอยู่เข้าหน้าแล้งฮ้อนก็ฮ้อน แดดบ่ กินผมจะเต็มที่เลย พาไปเบิ่งเอาละครับมามาเว้าถึงเหตุมึงผลสิมีคนมาเว้าเข้าหูเจ้าครับ โอ้ยมันเป็นจังซี่เดี๋ยวมันก็ล้น พอใบมันล้นแล้วมันกัน อันซีน ใบมันโดนแล้วมันก็สิงอกออกมาใหม่เองละ บ่ต้องไปคิดมากเรื่องพวกนี้นะ จงจำคำผมเว้าไว้คำหนึ่งเด้อครับ พวกเนี่ย น้ำยางเขามีปัญหานะ มันสินอนตีขา ดิกขาอยู่บ้านพุ่น โอ้โง่เนาะ กูตัวซ้ำนี่ก็เสื้อกู แล้วมันก็สิบ่มีคำรับคำรับผิดชอบหยังทั้งสิ้น มันสิหาป้องขาดมันออกได้ เอาเจ้าคือเว้าจั่งซี้ ยางข้อยมีปัญหาแล้วนี่ มันสินอนสมน้ำหน้าเฮาอยู่บ้านครับ นะครับบ่ให้เบิ่งราแป้ง บ่เชื่อคมบ่โลดครับ คำเว้าคำหนึ่งมันสิเว้าว่าโอ้ยข้อยแนะนำเจ้าแล้ว ยางเจ้ามีปัญหา เออข้อยเสียเงินค่ายาให้เจ้าเด้อ มาฉีด หรือบ่ซั้นก็ บ่ครับบ่มีครับ มีแต่สิท่าสมน้ำหน้าเฮาอย่างเดียวครับ คำเว้าคำแรกที่มันสิเว้าคือโอ้ กูตั๋วส่ำนี้ก็เชื่อกูเนาะโง่คักขนาดเบิ่งนี่ว่าซั่น เชื่อโลดครับ บ่เชื่อของผม สังเกตเบิ่งโลดครับ อันนี้ก็ลงนะครับนี่ ส่วนมากสิถูกต้นที่ใบอ่อนครับผมพลาดอีหลีครับ ปกตินี่ผมบ่พลาดเด้ครับ ผมบ่ให้มีโอกาสแบบนี้เลยครับ ถ้ามีข่าวเรื่องหมอกเรื่องฝนมานี่ผมนวลใส่ก่อนแล้วครับ ผมพลาดอีหลีครับ ให้เบิ่งจักนาทีแล้วนี่สี่นาทีละ ผมคลิปผมสิบ่มีการตัดต่อนะครับผม ครับผม จังไดก็จังสั่นครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จุดประสงค์หลักก็คือบันทึกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งครับย้ำเขาเจ้ามาตั๋วมาต้มพวกมันครับ ผู้ใดมีโอกาสได้ ปลูก ยางครับตัวนี้แห้งลงหนักครับตัวนี้ใบหยิกใบงอเลยครับ เออ หวังว่าคงสิเอาทันนะครับ ครับผม ไปเรื่อยครับเบิ่งเรื่อย บันทึกไปเรื่อย คลิปไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง พลาดกรมอุตุนี่มันเชื่อบ่ได้เลย ห่ามันนี่ วินดี้ยังเชื่อดีคือดีกว่าอีก แอปวินดี้แอปนั่นแอปนี่ยังเชื่อถือนะครับ กินนะ เชื้อรากินครับ ให้แป้งกิน โอ้ หันต้น หันเป็นหน้าหนาวหน้าฝนนี่ผมบ่เคยพลาดครับ ถ้านี้ข่าวว่าฝนมาบ่ หมอกสิลงบ่สิผมดักหน้าไว้แล้ว ผมบ่ให้มีโอกาสได้มาลงต้นยางผมดอก โอ้ถือว่าพลาดคักๆรอบนี้ แต่ถามว่าอนาคตสิพลาดที่บ่ครับ ผมสิบ่ไว้ใจกรมอุตุอีกแล้ว ตัวกูแล้วตัวกูอีกนะ เออ ครับผม ตัวกูแล้วตัวกูอีกโอ้ย เบิ่งเนี่ยครับหยิกงอไปเบิดต้นยางผม เบิ่งครับนี่เห็นบ่ต้นนี้ที่ผมเอาท่านใบมันสิงามสวยๆ เห็นไหมมันยังบ่แตกใบอ่อน รอบหน้ามึงเด้อ บ่ให้มึงเป็นจั่งซี้ดอก เห็นไหมครับราแป้งโอ้โหมันสิได้ อย่างนี้ ครับผม พอกินราแป้งปุ๊บมันก็สิลง มันอย่าไปคิดว่า ใบโลนแล้วมันก็สิ ดีขึ้นเองดอกว่าซั่นเพิ่นว่า นั่นคือพวกที่เรียนตำรารุ่นเก่ามาครับ ตำราเล่มเก่าว่าผิด คนส่วนกลุ่มนี้สิอายุประมาณห้าสิบปีขึ้น และก็บ่ฟังไผเด้พวกนี้ บ่ฟังเลยผู้ใดเว้าอีหยังให้ฟังก็บ่ฟังเด้เพิ่นว่าเพิ่นเก่งเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเก่ง ว่าเพิ่นคัก กลุ่มนี้ถามว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มใด คือพ่อขวัญนั่นแหละครับ ที่อยู่ในคลิปผมที่ผมให้มาหายทายให้เบิ่งดูๆนะกลุ่มคนกลุ่มนี้ พ่อขวัญเราหันเออ ครับผมนี่ ครับผมเดี๋ยวผมหยุดคลิปไปแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยว เมื่อยละฮ้อนก็ฮ้อน นี่หาวันสี่โมงเช้าเลยนี่ฮ้อนขนาด เดี๋ยวครับผมโอเคขอบคุณครับ